สวัสดีครับผม วันนี้คอปเตอร์ก็จะมานำเสนอเมนูสเต็กหมูแบบคอปเตอร์นะครับ ซึ่งในช่วงเวลาการกักตัวแบบนี้เราอาจจะมาทานได้ แต่ว่าพอเราอยู่บ้านนานๆเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเบื่อ เราก็เลยอยากจะหาอะไรทำแล้วก็เลยรู้สึกว่าในๆเราก็ต้องอยู่เพื่อกินและกินเพื่ออยู่แล้ว เราก็ทำไปด้วยเลย พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รอช้าเราไป เปิดพระเอกของเรากันเลย และนี่คือเนื้อหมูที่หมักไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่ไม่ได้ถ่ายช่วงเตรียมการหมักไว้ เพราะว่าผมลืมครับ นี่ครับปุ๊บเห็นไหมก็ถามว่าหมักด้วยอะไรบ้าง กระเทียมนะครับ แป้งโกกิ น้ำมันหอย รากผักชี ก็พริกไทยดำเกลือ
พอแล้วเค็มตาย
อ๋อเหรอ เอาเป็นว่าไม่รอช้าเราจะเริ่มผัดและทอดกันเลย ต้องเรียกว่าอะไรสเต็ก เราต้องเรียกว่าย่างเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เปิดปุ๊บ แม่บอกว่าให้ตั้งไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะคะ ตั้งน้ำมัน เชฟเอียนเคยบอกไว้ว่าเนื้อหมูเสิร์ฟดิบไม่ได้ เราจะไม่มีหมู medium rare นะครับ เราจะต้องสุกเท่านั้นนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ต้องสุก ห้ามเป็น medium rare ช่วงนี้เป็นช่วงรอน้ำมันเดือด เออ รอน้ำมันเดือด เดี๋ยวดูว่าระหว่างเตอร์กับน้ำมันใครจะเดือดก่อนกัน สามปีผ่านไป แม่น้ำมันไม่เดือด ผมลืมเปิดที่ดูดควันขอโทษ เสียงอาจจะดังหน่อยนะทุกคน อู้ โอ้ my god my god ใช่ครับทุกคน ผมใส่น้ำมันเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่า คอปเตอร์สไตล์ โอ้ร้อนร้อนร้อน โอเค ผมคิดว่า น่าจะได้แล้วล่ะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของสเต็กหมูสไตล์คอปเตอร์นะครับ แชร์ นี่ โย่ทุกคนและตอนนี้นะครับ หน้าตาสเต็กของเราซึ่งอาจจะดูเหมือนหมูทอดหน่อย แต่ว่า ก็ยังดูน่ารับประทานอยู่นะครับผม เสร็จแล้ว